คุณเคยสงสัยไหมว่าการช่วยเหลือด้วยใจบริสุทธิ์อย่างการเปิดเสียงผีเพื่อปกป้องชายแดนอาจกลายเป็นดาบสองคมที่ทำให้ไทยเสียเปรียบในสายตาชาติต่างๆ นี่คือประเด็นร้อนที่เท้งหรือนายณัฐพงษ์ เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคประชาชนยกขึ้นมาถกเถียงหลังจากเกิดเหตุการณ์ที่นายกันจอมพลังนำเครื่องขยายเสียงไปเปิดซาวด์ผีและฉายหนังกลางแปลงในพื้นที่บ้านหนองจานจังหวัดสระแก้วซึ่งเป็นเขตชายแดนไทยกัมพูชาและที่น่าตกใจคือมันเกิดขึ้นในพื้นที่ที่ประกาศใช้กฎอัยการศึกด้วยนะครับสำหรับมือใหม่ที่อาจไม่คุ้นเคยกฎอัยการศึกคือ มาตรการพิเศษที่รัฐบาลใช้เพื่อควบคุมสถานการณ์ฉุกเฉินเช่นในพื้นที่ขัดแย้งเพื่อรักษาความมั่นคงแต่การกระทำแบบนี้โดยเฉพาะจากประชาชนทั่วไปอาจส่งผลกระทบทางกฎหมายและจิตวิทยาที่คาดไม่ถึง เมื่อเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่รัฐสภานายณัฐพงษ์ได้ให้สัมภาษณ์อย่างละเอียดโดยยอมรับว่าทุกคนที่เป็นคนไทยล้วนอยากช่วยแก้ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาไม่ว่าจะด้วยวิธีไหนก็ตามแต่คำถามสำคัญคือเสียงวิจารณ์ที่ดังขึ้นมาว่าการกระทำดังกล่าวเหมาะสมหรือไม่นั้นรัฐบาลและนายกรัฐมนตรีต้องรับผิดชอบโดยตรงเลยครับเขาคิดว่าบทบาทของผู้นำคือการจัดการให้ความช่วยเหลือจากทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นบุคคลธรรมดาอย่างนายกันจอมพลังหรือกลุ่มอื่นๆกลายเป็นพลังบวกที่ยกระดับความเข้มแข็งของไทยไม่ใช่ทำให้เราต้องสา นียเปรียบคู่ปรับอย่างกัมพูชาหรือพลาดโอกาสในการแก้ไขปัญหาอย่างแท้จริงกล่าวคือแทนที่จะเป็นการช่วยเหลือแบบสุ่มเสี่ยงมันควรถูกนำมาบริหารให้เกิดประโยชน์สูงสุดเช่นผ่านช่องทางที่ถูกกฎหมายและมีประสิทธิภาพเพื่อให้ไทยได้เปรียบในทุกมิติไม่ว่าจะเป็นด้านการทูตหรือความมั่นคง แต่ที่นี่แหละครับที่มันเริ่มน่ากังวลขึ้นมาอีกขั้น เมื่อพูดถึงการปล่อยคลิปเสียงผีที่อาจจุดประกายกระแสชาตินิยมสุดขีดจนสถานการณ์บานปลายควบคุมไม่อยู่นายณัฐพงษ์ชี้ว่าทุกอย่างขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการของนายกและรัฐบาลเป็นหลักพื้นที่ชายแดนสระแก้วนี้ถูกประกาศกฎอัยการศึกซึ่งหมายถึงมันเป็นเขตควบคุมพิเศษที่หน่วยงานความมั่นคงต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดการที่ประชาชนเข้าไปทำกิจกรรมอย่างเปิดเสียงผีซึ่งอาจมีผลกระทบทางจิตวิทยาต่อพลเรือนฝั่งกัมพูชาโดยตรงจึงก่อให้เกิดข้อกังวลว่ามันละเมิดกฎหมายระหว่างประเทศหรือไม่เช่นอนุสัญญาเจนีวาที่ปกป้องพลเรือนในพื้นที่ขัดแย้งนี่คือส่วนที่หลายคนอาจมองข้ามแต่จริงๆแล้วมันอาจทำให้ภาพลักษณ์ของไทยในเวทีโลกเสียหายได้ง่ายๆหากไม่มีการตรวจสอบที่เข้มงวดดังนั้นหน่วยงานความมั่นคงและรัฐบาลจึงต้องรับผิดชอบเต็มตัวเพื่อป้องกันไม่ให้เรื่องเล็กๆกลายเป็นปัญหาใหญ่ และนี่คือส่วนที่หลายคนพลาดไปแต่ที่น่าสนใจและอาจก่อให้เกิดความเห็นต่างกันสุดขั้วถ้าการปล่อยให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ต่อไปโดยเฉพาะในพื้นที่อัยการศึกมันจะทำให้การทูตของไทยลำบากใจขึ้นไหม นายณัฐพงษ์แนะนำให้ถามตรงๆกับนายกรัฐมนตรีหรือนายสีหศักดิ์พวงเกตแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเพราะแม้เจตนาจะดีแค่ไหนแต่ถ้ารัฐบาลดูเหมือนเพิกเฉยหรือปล่อยผ่านก็อาจถูกตีความว่าไทยกำลังสนับสนุนการกระทำที่อาจขัดต่อกฎหมายระหว่างประเทศเช่นการใช้เครื่องมือจิตวิทยาที่ไม่เหมาะสมในเขตสงครามสุดท้ายแล้วมัน อาจทำให้ไทยเสียเปรียบในเวทีโลกไม่ว่าจะเป็นการเจรจาข้อพิพาทชายแดนหรือภาพลักษณ์โดยรวมคำถามนี้ชัดเจนมากและเชื่อว่านายกกับรัฐมนตรีต่างประเทศต้องออกมาชี้แจงให้หายสงสัย แต่มาคุยกันหน่อยสิครับคุณคิดว่าการช่วยเหลือแบบสร้างสรรค์อย่างเปิดซาวผีนี้ช่วยเสริมสร้างชาตินิยมไทยจริงๆหรือแค่เสี่ยงทำให้เราดูไม่เป็นมืออาชีพในสายตานานาชาติหรือบางทีมันอาจเป็นวิธีที่แหวกแนวแต่จำเป็นในสถานการณ์คับขันลองแชร์ความเห็นของคุณในคอมเมนต์ดูนะว่าคุณเห็นด้วยกับเท้งหรือมีมุมมองต่างออกไปการสนทนาแบบนี้จะช่วยให้เราเข้าใจปัญหาชายแดนได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น